สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการทำนายดวงชะตา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ของคนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานการเงิน ปี 2564 นี้คนเกิดวันพฤหัสบดีจะมีสถานการณ์ภาพรวมออกจะเรื่อยๆ ไม่มีแนวโน้มจะเจอกับเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้า ซึ่งดีมากแต่ก็ไม่มีแนวโน้มจะเจอกับสิ่งใหม่ๆ เรียกว่าทรงๆเช่นกัน ถ้าคุณอยากเห็นความก้าวหน้าและมุมมองใหม่ของชีวิต ให้ก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนได้แล้วชีวิตจะมีสิ่งใหม่เข้ามาแน่นอนครับ ด้านความรัก ปี 2564 นี้ดวงคนโสดจิตใจฝักใฝ่เรื่องอื่นมากกว่าการหาคู่ครอง เน้นลุยงานสร้างฐานะลุยให้สุดไปเลยครับ เนื้อคู่ของคุณไม่มีแววจะโผล่มาเร็วๆนี้ปีนี้เหมาะกับการเมคมันนี่ที่สุดครับ คนมีคู่ความสัมพันธ์ที่ดีมีรากฐานอยู่บนความเชื่อใจกันดี อย่าปล่อยให้เสียงนกเสียงกาทำรักสั่นคลอนนะครับ คำแนะนำ ปี 2564 สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีจะเคยไม่เชื่อความรู้สึกของตนเอง แล้วมานั่งเสียใจภายหลังไหมครับ ประมาณว่าตอนแรกคิดจะทำอยู่เกิดลังเลก็เลยไม่ได้ทำแต่ลงท้ายก็กังวลที่ไม่ได้ทำตั้งแต่แรก ลุยตั้งแต่แรก ต้นปี 2564 นี้คุณอาจมีโมเมนต์นี้เข้ามาด้วยนะ ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองดีๆนะครับ ติดตามคลิปการทำนายดวงชะตาใหม่ๆได้ทางช่อง Star hora payakorn แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ